สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
น้องเซย่า
เซียกับ
หม่าม๊าโอ๋ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เราจะมา
มากินขนมกระดาษกัน
ใช้
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ เรามาทำอะไรอ่ะ
เรามารีวิวขนมกระดาษ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาทำกระทงจากขนมกระดาษกันนะคะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ เรามีขนมกระดาษกี่สีคะ 3 สีใช่ไหมคะ
สามสีแล้วก็ปากกาเขียนด้วย
ปากกาเขียนด้วย มีสีชมพูด้วยนะคะ
ใช่
เรามาทำกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรคะ
กรรไกร ดินสอ ปากกา
ตะกร้าที่เป็นขอบวงกลม
แล้วก็ แก้วน้ำแล้วก็น้ำแล้วก็พู่กัน
คู่กัน เราจะใช้น้ำในการติดขนมกระดาษนะคะ
ติดติดติด
เราแค่ ตัดขนมกระดาษใช้น้ำทาทาทาแล้วก็ติดติดติดต่อต่อกันได้เลย ออกมาเป็นกระทงเลย แล้วเราก็มีขนมกระดาษแบบตกแต่งรูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้อะไรคะ
และแบบต่างๆอันนี้เป็นเจ้าหญิงอันนี้เป็นไอ้นี่
รถยนต์
รถยนต์อันนี้เป็นโจรสลัดแล้วก็อันนี้เป็นสวนสาธารณะ
เป็นสัตว์ค่ะ
เป็นสัตว์
แอนิมอล เซญ่าอยากเอาอะไร เจ้าหญิงไหม
เอา สองอันนี้
เอา2อันนี้ได้ เรามาทำฐานกันก่อน
โอเคคำถามเอากันไกลอยู่นี่
เอาสีเขียวค่ะ เซญ่าเอาสีเขียว มาแล
เอายอ้
ว
นี่นะคะ
อย่าทำหักนะ เพราะมันบางมาก เอามาแผ่นหนึ่งค่ะ ฐานจะใช้ให้มันหนานะคะ โดยใช้3แผ่น เซญ่าเอามา3แผ่น 1แผ่น
เอ้ย
2แผ่น 3แผ่น
ผมมาเลือกเลยค่ะ
2 3แผ่น นี่นะคะ เราก็จะมาทาน้ำก่อนให้มันติดกันทั้ง3แผ่นนี้
ทาน้ำ
ไหนทาน้ำ
เรา จะวางไว้ตรงไหนดีอะ ตรงโต๊ะเลยเหรอ
ใช่ เราวางไว้ตรงโต๊ะนี่แหละค่ะ พอทำเสร็จแล้วมันก็เป็นอาหารปลาไงคะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้ฐานแล้วใช่ไหมคะ เซญ่าหยดลงไปลึกเกิน ตอนนี้เอามาประกบกันทั้ง4อันนะคะ ให้มันเหลื่อมกัน
เอ้ยของหนู
ให้มันเหลื่อมกันทั้ง4อัน
ให้มันเหลือง ทายก่อน เหลืองกัน
นี่ให้มันเหลื่อมกันอย่างนี้
เราก็ต้องติด
ใช่
ชนะติด
เซญ่าใช้น้ำติด
ตรงขอบขอบนะคะ
ขอบฝั่งนี้ค่ะ ขอบฝั่งนี้
ขอบขอบ
เซญ่าทาก่อน
อย่างนี้เหรอคะขอบขอบตรงนี้
ไม่ค่ะ ฝั่งนี้ นี่ ติดเลย พอแล้วค่ะ ติดเลย
เราจะติดขอบ
นี่
ประมาณนี้เหรอตรงไหน
ตรงนี้ติดเลยค่ะ
ตรงนี้
ติดลงไปเลย ตอนนี้ก็ถึงตามมาติดกับหม่าม้านะคะ
ขอหน่อย
นี่ถึงตามมา นี่ เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว
ไม่สี่เหลี่ยมแล้วนะคะเป็นสามช่องวาดรูปได้เลย
เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ทีนี้มาต้องเอาอีกอันนึงมาแปะไว้ตรงนี้ก่อน
มีการปะ อ๋อใช้เขาฉีกเอา
อันนึงมาแปะไว้ก่อน แปะยัง
นี่เอาอันนี้นะคะ อันนี้มันจะบางมันขาดแล้ว มันบางเกิน
เซญ่าต้องแกะออกมาก่อนค่ะ
โอ้ย
ทาน้ำ แล้วก็เอามาติดปะเป็นเชื่อมสี่อันนี้ไว้นะคะ
ให้เป็นเชื่อมอะค่ะ
ใช่ค่ะ เชื่อมสี่อันนี้ เราก็จะได้ฐานกระทงแล้วนะคะ
ฐานกระทง
ต้องวาดให้กระทงเป็นกลมๆก่อน เซญ่ายังไม่แปะข้างบนเลย
ข้างบนข้างบน
อีกอันนึง
ตรงนี้อ่ะ
ปะเชื่อมก่อน ใช่ อีกอันนึงค่ะ
ปะเชื่อมเราต้องทาน้ำตรงไหนคะตรงน้ำ
นี่ค่ะ ทาเลย
นี่อ่ะ
ทาเลยค่ะ ตรงนี้ ใช่ค่ะ แปะเลยค่ะ
แปะตรงไหนตรงนี้
ไม่ใช่ แปะตรงที่ทาน้ำสิลูก
นี่นะคะเสร็จแล้วมันเป็นแป้งฟันผุ
วาดค่ะ วงกลม
เราต้องใช้ ดินสอ
โอเค แล้วตอนนี้ก็ตัด
ตัดหนูอยากตัด
มันตัดยากอะลูก เศษเราก็เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องเอาไปทิ้ง
กิน
เซญ่าจะกิน เศษเราเอาไว้ให้เป็นอาหารปลาได้ ใส่เข้าไปในกระทง นี่ได้แล้ววงกลม
ได้
วางไว้บนนี้
ไว้ข้างใน
ใช่
นี่นะคะเราได้แล้วเป็นฐานกระทง
ต่อมาเรามาทำเป็น นี่กระทงข้างๆกันดีกว่า
กระทงข้างๆใช้สีอะไรอะ
กระทงข้างๆใช้เป็นสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนี่ ตรงไหนอะต้องทากาวตรงไหนอะคะ
เราจะเอามาตัดก่อนนะคะ
ตัดรอบๆสี่เหลี่ยมใช่ไหม
เราจะตัดครึ่งก่อน
ตัดครึ่งอะตัดก่อน
ตัดครึ่งแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาตัดสามเหลี่ยมทีละคนค่ะ ทีละคน ทีละคน
ตัดขึ้น
ตัดครึ่งแล้วก็มาตัดสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะนี่ให้แยกออกจากกัน พอตัดสามเหลี่ยมแล้ว แล้วก็มาใส่ติดอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องใช้กาวตรงนี้ค่ะ
ใช่ดูมามาทำนะคะ ติดเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาทาตรงปลาย นี่ค่ะ แล้วก็ติดลงไป
แล้วก็มาทาตรงปลาย อย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดฝั่งนี้
นี้
ติดฝั่งนี้ เฮ้ย ทำไมติดลึกจังเลยอะคะ อย่าติดลึกสิลูก
นี้นะคะกลายเป็น อะไร
ยังไม่เป็นกระทง
ต้องอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ต้องอีกหลายๆอันเลย
เป็นดาว
นี่ได้ชั้นหนึ่งแล้วโชว์เพื่อนๆหน่อย นี
ในดิฉันห่นึ่ง
ได้ชั้นหนึ่งแล้วเรามาทำชั้นที่สองกัน มันไม่ครึ่งอะลูก นี่นั่นมันไม่ครึ่ง ต้องเป็นหมามาตัดและเซญ่าติดดีกว่า เห็นยังคะ ทากาวด้วยค่ะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะคิดว่าโอเค
ตรงไหนอ่ะ
ตัดตรงนี้เลย
ทับเลยเหรอ
ใช่ ทับไปเลย นี่ตัดตรงนี้ทับไปเลย แต่เข้ามาหน่อย
แต่ประมาณนี้เหรอ
ไม่ ใช่ อย่างนี้ค่ะ ใช่ ทับไปเลย แต่มันไม่อยู่นะเนี่ย มันเซญ่าทากาว อ่ะ อันที่สอง
อันนี้ ก็นี้นะคะ
ได้ไหมคะ
ยังมันอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทากาวค่ะ
แต่ก็นี้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะขาด
ติดเลยค่ะ
ไปพับ
ใช่ พับเข้ามาหน่อย
โอ๊ ย
เข้ามาหน่อย
ออกมาหน่อย
อันต่อไปค่ะ ใช่ ตอนนี้เราก็มาทำตรงกลางเป็นกระทงไหมคะ
เป็นค่ะเป็นฐานกระทง
เป็นไหมคะ เป็นฐานใหญ่มาก เรามาทำตรงกลางกัน
ตรงกลาง
ด้วยสีเหลือง
อันเดียวนะคะอันเดียว อาจจะแย่งกัน
ใช้กี่อันคะ
อันเดียว
มันต้องใช้ อ๋อ มามาดูก่อน
เอ้ยสลาม
เซญ่าเอาน้ำไปโดนมันอ่ะ มันก็เลยไอ้นี่เลย
สลาม จะบอกแล้วเป็นขนมกระดาษสลาม
โอ้อันนี้ตัดผิด ต้องตัดครึ่งก่อน มันต้องตัดเป็นอันเล็กนะคะ 4 อันแล้วเอามาประกบกัน
มันขาดเป็นรู
อืม
เป็นรู เป็นรูที่หนูก็ได้
ย่าไปทำมันทำไมอ่ะ อันนี้เอามาประกบกัน
ทำนี้เหรอ
4 อัน
แล้วก็ทารอบๆกัน แล้วมันก็ติด
ใช่ค่ะ อันนี้ประกบอีก
มันประกบ
ไม่ประกบผิดด้านแล้วค่ะ ต้องทาก่อน
ไม่ค่ะ
ต้องทาก่อนค่ะ อ่ะ ประกบ ใช่ แล้วอันสุดท้ายหนูทายัง
หนูทาก่อนหนูทาก่อน
อันสุดท้ายหนูทายังคะ
หนูทาก่อน เสร็จแล้วอีกอันนึงอ่ะ
ก็เมื่อกี้หนูเอาไปประกบแล้วอะ
ก็หนูทาไปแล้วอ่ะ
แล้วหนูจะติดกับอะไรอะลูก
แล้วก็จะติดกับ อะไรก็ได้
หนูจะติดกับอะไรอะคะ เมื่อกี้หนูประกบไปแล้วอะ อันนี้มาม่าต้องทาตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้
ใช่ แล้วก็เอามาวาง
เอามาวางยังไง
ไปวาง
คือ
ว้าวเซย่าของน้ำไม่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
วางอย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็กด
วางเป็นสี่เหลี่ยม มาตกแต่งกัน
แป้ง เราจะเอาอันนี้
แตะน้ำแล้วมาติดตกแต่งได้เลย แตะลงไปเลยค่ะ ใช่ ใส่มงกุฎ แตะลงไปเลย
แต่งนะ
ตกแต่งใส่ลงไปเลย ไม่ใช่ ใส่ขนมอย่างนี้ลงไปเลยค่ะ นี่
ทำไมอ่ะใส่ลงไปยังไงอ่ะ
ใส่ลงไปข้างในเลย ใส่ลงไปแล้วให้ปลากินได้เลยค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ ใช่ ใส่ลงไปเลย มามาแง้มให้ นี่เป็นขนมตรงกลาง เห็นไหม
ปลาหลายๆตัวจะได้มากิน
ปลาหลายๆตัวจะได้มากิน กินขนมกระดาษที่เซญ่าทำใช่ไหมคะ
ใช่ ปลามันก็ไม่มากิน
ใส่ลงไปเลย
ใครอยากทำก็ซื้อขนมกระดาษมา ถ้าใครอยากทำก็ซื้อมา
นี่ ใส่ให้หมดเลยค่ะ
นี่ใส่ลงไป
ตอนนี้นะคะ กระทงของน้องเซญ่าก็
เสร็จลงแล้
เสร็จลงแล้วเป็นกระทงขนมกระดาษแล้ว
ว
อันนี้น้องเซญ่าทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสุดฝีมือด้วย
มามา สุดฝีมือด้วย มามาเป็นคนช่วยแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่ไหม เซญ่าแปะเองติดเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นอกจากกระทงของน้องเซญ่าแล้ว หม่าม๊าโอ๋ก็ยังทำกระทงของหม่าม๊าโอ๋ด้วยค่ะ นี่ กระทงของหม่ม๊าโอ๋เหมือนของน้องเซญ่าเลย เห็นไหมคะ เหมือนกันไหม เหมือนกันเลย เห็นไหมอ่ะกระดิ่งกระดอง
ไม่เหมือนแต่มาม่าไม่ มาม่าติดอันเนี้ยมาม่าไม่ติดก็ใช้เป็นตรงนี้อ่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปลอยกระทงด้วยขนมกระดาษกันนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้หม่ม๊าโอ๋และ
น้องเซญ่า
ต้อง
ลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากต้องการคุยกับ
หม่ม๊าโอ๋และน้องเซญ่าไลน์มาที่ ID ไลน์นี้หรือสแกน QR Code นี้ค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมกับกระทงสวยๆ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
สวัสดีค่ะ